โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
ฮัก เน็ต
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้มาอัปเดตเพิ่มเติมโปรเน็ตของ true move และ dtac ระบบเติมเงินนะครับสำหรับเดือนนี้ true move และ dtac ใช้รหัสเดียวกันแล้วนะครับ เป็นโปรตัวเดียวกัน เรามาดูรายละเอียดของโปรตัวนี้กันครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตเต็มสปีดที่ปริมาณการใช้งาน 20 จิก หลังจากนั้นปรับเป็นความเร็ว 15 เมกให้อีก 60 จิกนะครับ หลังจากนั้นปรับอีกหนึ่งครั้งเป็นความเร็ว 1 เมกนะครับ จนครบรอบการใช้งาน 30 วัน ตัวนี้ต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน มีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาที ตลอด 24 ชั่วโมง แถมให้นะครับ มี True Wi-Fi ฟรีไม่จำกัด แถมให้ใช้งาน ราคาอยู่ที่ 300 บาท รวมภาษี รหัสในการสมัครใช้งานคือ ดอกจัน 900 ดอกจัน 7597 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ โปรโมชั่นตัวนี้นะครับ เป็นโปรสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วัน ทั้งของ dtac และ true move นะครับ ในส่วนของ true move ซิมเก่าบางซิม สามารถสมัครได้นะครับ จากการทดลองแล้ว ซิมเก่าให้ทดลองกดรหัสสมัครดูก่อนนะครับ ถ้ากดรหัสแล้วได้รับข้อความตอบกลับมา ข้อความว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้ เนื่องจากยอดเงินไม่เพียงพอ กรุณาเติมเงินก่อนทำรายการอีกครั้ง ถ้าได้รับข้อความแบบนี้ค่อยเติมเงิน แล้วกดรหัสสมัครใหม่อีกครั้งนะครับสำหรับซิมเก่า เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Hug-Net ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ทางช่องนำเสนอให้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ